ยายมาฮอดเฮือนแล้ว สิมายำหมูยอกับใส่หมูกิน ให้หลานสาวยำให้กิน เอา
ค่ะ
เออ หลานสาวยำให้กินมื้อนี้ หลานชายนำ เออ หลานชายสับปะ อันนี้เด้อนี่ สับหมู ยำ ลวกหมูยอ ลวกเอาหมูมาใส่ในกันเลย เฮ็ดง่ายๆ แล้วเร็วๆ <laughs> ยายหิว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  ยายเมื่อย ยายมาจะหาเขียด หมูลงไปแล้ว เอาเส้นมาคน ยำ เอาวุ้นเส้นลงไป เสร็จแล้ว ดอกไว้ก่อนจักนิดหนึ่ง บ่ให้มันเหนียวเข้ากัน หลานสาวว่า
ยูทูบว่า
<laughs> กินย้อนหลานสาวก่อนวันนี้ คลุกไว้แล้วก็สิตำบักพริกสด ตำบักพริกกระเทียมใส่แล้ว ฝีมือหลาน ฝีมือกอบัว เด้อจ้าเด้อ ใส่กับบักพริกเด้อจ้า อ้าว มาปรุง ผงนัวลงไป น้ำตาลลงไป เอาใส่ในตัวไหนตัวนี้ติ
เออ ก็สิเทใส่ตัวนี้
ปรุงจังซี่เลยนะ
ปรุงแล้วก็เทใส่ว่ะ
นะ <laughs> น้ำปลาลงไป มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คนนี่ มื้อนี้ยำวุ้นเส้น ไป คน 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 น่ากินบ่จ้า มาเด้อพี่น้อง มากินกับยายมื้อนี้ มา มากินมา ผู้สุคนแฟนคลับ ยายมาจะหาเขียดแล้วก็มาเฮ็ดกิน คลิปพัดมานี่แหละ
อันน่ะ อัน
น้ำกระเทียมแดง น้ำกระเทียมดองลงไปอีก พอบ่
เห็นไหม มันบ่หวาน
แซ่บแซ่บไปเลยวันนี้
อ้าว แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ มาเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว ยายบ่ได้กินอ่างหรอกเด้อจ้า <coughs> แล้วจะเอาไปให้สาวเตยปล่อยให้ คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็ให้เป็นกำลังใจให้ยายเด้อจ้าเด้อ คลิปหลานสาวเฮ็ดให้กินกับยายโตด
ซิมเบิ่ง เค็มจางก็ใส่น้ำปลา
คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อ
ใส่น้ำปลาอีกบ่
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า